ไม่มีรอยไม่แตกเมื่อกี้หั่นอย่างอัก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 เนี่ยแขนถ้าเป็นแขนนี่ขาดไปแล้วนะเนี่ยค่ะว่า เฮ้ยไม่มีที่เชต้า <laughs> โปไม่ไหว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอะไรว้าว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 นะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานค่ะ วันนี้เรา comeback กลับมาแล้วค่ะ ทุกคนจะบอกว่าปังกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าพินได้ไปขอพรจากอำนวยทวยเทพนะคะ เกิดอภินิหารขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนนั่นก็คือพินได้สปอนเซอร์เข้าค่ะทุกคนนี่ฟิล์มโฟกัสนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้อะไรว้าวของเราก็จะมารีวิวฟิล์มกระจกอัลติเมทกลาสตัวนี้ว่ามันจะปังเลิศแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในปฐพียังไงไปดูกันเลยค่ะ เขาบอกว่าลองเอาไป test ให้เพื่อนๆดูได้เลยว่าตัวเนี้ยตัวจริงแข็งจริงเลิศจริงเขาก็เลยส่งคลิปมาให้พินดูเฮ้ยมันจริงขนาดไหนเฮ้ยทั้งลูก ขาดด้วยขาด โคตรเฮ้ยไม่เป็นไรเลยอะ ลูกแบบแตงโมทั้งลูกเลยอะ เฮ้ยของจริงตัวนี้ปังจริงสุดยอด ขีดข่วนก็ไม่ต้องห่วงเลยขนาดเอาไขควงมาแบบขูดๆแล้วก็แบบเอาค้อนมาทุบนะ โห เขาจะแบบทิ้งลงพื้น แบบไม่ใส่เคสด้วย ความสูง3 เมตร เอาแล้วนะ แตกไหมเนี่ย ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็น ไม่เป็นไรเลยทุกคนแบบปังมาก เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะทุกคน เอาจริงๆนะคะทุกคนคือพินไม่เชื่อเลยเมื่อกี้ค่ะพินก็เลยจะมาทำวิธีที่แบบ hardcore กว่าในคลิปเมื่อกี้ให้ดูนะคะว่ามันจะเลิศจะปังแค่ไหนจะดีจริงหรือเปล่านะคะมันเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนเราไปหยิบอุปกรณ์กันค่ะ มันตลกอ่ะได้ไหม พร้อมกันแล้วหรือยัง ดีเลยค่ะทุกคนกำลังหิวเราก็จะได้มาทำมาม่ากินกันค่ะวิธีการทดลองของเราวันนี้นะคะเราจะใช้ตัวนี้นะคะเป็นเขียงเพราะว่าตัวนี้ติดฟิล์มอัลติเมทกลาสอยู่นะคะเราจะได้มาทดลองกันด้วยค่ะว่านางมีความแข็งแกร่งทนทานปัตตภีอะไรขนาดไหนนะคะทุกคนมาเริ่มกันเลยค่ะบะหมี่ค่ะใส่ไปในชามค่ะอันที่สองค่ะจะหั่น ว้าว ว้าว ใส่ไส้กรอกลงไปนะนี่ค่ะใส่ไปในชามนะคะ น่ากินปะน่ากินแหละต่อมาค่ะแฮม เราต้องหั่นค่ะหั่นเป็น สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมตรงไหนนะเป็นครึ่งวงกลมค่ะ หั่นเป็น4รอบนะคะนี่ ไม่มีผักไม่ได้นะคะน้องๆต้องกินค่ะแบบ อึบ แข็งมากแม่ โอ้กล้ามขึ้นค่ะไม่ต้องไปออกกำลังกายนะคะเนี่ย อย่าเยอะค่ะเปลืองพื้นที่ในกระเพาะนะคะผักไม่ต้องเยอะแบบพอกรุบๆใส่กรุบเราจะไปเทใส่น้ำร้อนแล้วก็ปิดฝาเดี๋ยวเราจะให้ดูด้วยนะคะว่า อุ้ยไม่มีที่เชต้า <laughs> โปไม่ไหว เอาใหม่ชิปก่อนเอาหยิบมาไหมหยิบ
ไม่ทันแล้วเอาเลยเอาเลย
โอเคเอาเลยนะคะ
เมื่อกี้ยาวเลย
นี่นะคะเราก็จะมาเช็ดให้ดูค่ะเทมทาตาเดมเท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 มงวดนี้ออกอะไรเนี่ยไม่ใช่นะคะไม่ใช่ของหวยนะคะเฮ้ย เห็นไหม ไม่มีรอยไม่แตกเมื่อกี้หั่นอย่างอัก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 เนี่ยแขนถ้าเป็นแขนนี่ขาดไปแล้วนะเนี่ยหัวนี้ไม่เป็นไรเลยอะถ้าเป็นเขียงนี่ก็เป็นรอยนะเนี่ยแต่อันนี้ไม่เป็นไรเลยเลิศจริงปังจริงเลิศจริงนะคะโอเคนี่เลิศจริงปังจริงแบบ แตกเมื่อกี้หั่นอย่างอัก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 รู้แล้วอีกวิธีหนึ่งที่ถ้าเราไม่มีเขียงใช้โทรศัพท์ที่ติดฟิล์มอัลติเมทการ์ดได้เลยค่ะปังไหมค่ะหลังจากที่เราทดสอบแล้วนะคะแล้วก็ได้มาเฮ้ยไม่ใช่เราก็ได้นี่นะคะว่าแข็งแกร่งจริงนะคะทนทานจริงอย่างที่เขาบอกกันมานะราคา690 บาทแป๊บนึงนะขอกินกัน เห็นแบบไส้กรอกแล้วแบบใจมันแบบทกสัต แถมประกันให้อีก1 ปีนะคะทุกคนซื้อ1เหมือนได้2เลยค่ะทุกคนตอนที่พิมไปตลาดนะคะติดฟิล์มถูกกว่าก็จริงเราต้องเปลี่ยนบ่อยเพราะมันแตกง่ายมากเลยค่ะแต่อันนี้ไม่แตกเลยใครที่สนใจนะคะก็จะติดก็ติดดีๆไปเลยค่ะติดรอบเดียวแล้วก็ใช้ได้นานๆเลยนะคะไปลองกันนะคะทุกคนเลิศจริงๆค่ะและอันนี้ก็อร่อยจริงๆค่ะทุกคนก่อนจบนะคะเราก็จะมาให้คะแนน Ultimate Guard ว่าได้กี่ว้าวนะคะเต็ม5ว้าวพินให้ 4.5 ว้าวนะคะเพราะว่า เขาเป็นสปอนเซอร์ค่ะล้อเล่นค่ะทุกคนมันดีจริงๆไม่แบบไม่มีรอยจริงๆนะคะเพราะว่าพินใช้มีดเมื่อกี้จริงๆเลยแล้วแตกเมื่อกี้หั่นอย่างอัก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 แล้วก็ไม่มีรอยจริงๆนะคะและประสิทธิภาพเขาเลิศมากจริงๆใครสนใจไปตามพินได้นะคะพินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะทุกคนเลิศเลิศเลิศ และเพื่อนๆคนไหนมีอะไรว้าวๆเกี่ยวกับ gadget ไอทีนะคะก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งบอกไว้ให้พินได้เลยนะคะถ้ามีอะไรว้าวๆเดี๋ยวพินจะไปรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนดูเลยนะคะแล้วก็มีสปอนเซอร์ก็สามารถเข้าได้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ